สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ พบกับเซลล์นกอีซูซุนครหลวงสาขานวนครเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาดูในรุ่น สี่ ประตู Highlander วีคอส สี่คูณสี่ นะคะ ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ แล้วก็เป็นรถที่แต่งออปชันเพิ่มเติม จากเดิม เพิ่มเติมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับลูกค้าสายลุยที่ชอบหรือว่ามองหา กระบะ สี่ ประตู วีคอส เกรด M สีขาวมุกนะคะ คันนี้แต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ประมาณนี้เลย ลูกค้าที่สนใจสามารถเข้ามาคุยรายละเอียดเรื่องชุดแต่ง เรื่องราคารถพร้อมเงินดาวน์ที่โชว์รูมได้นะคะ สวยๆประมาณนี้เลย ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถโทรตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ไว้ในคลิปได้เลยนะคะ